JK โนสวัสดีค่ะ มองหาบ้านและที่ดินนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางหน้าบ้านนะคะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงค่ะ พร้อมแถมแอร์ให้สองเครื่องนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยะไซ ขออภัยค่ะ ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทำไว้อย่างสวยเลยค่ะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องโถง มีบาดาล หนึ่ง บ่อ และมีพื้นที่จอดรถ อยู่ใกล้กับวัดหนองทราย สองจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอหนองยะไซ สิบ กิโลเมตรนะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจโทรคุยทักถาม ติดต่อนัดชม คุยกับผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์นายหน้านะคะ สวัสดีค่ะ